สวัสดีครับผม FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผม เลขราชธรรมนะครับ ขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งของ ลาวพัฒนานะครับ เป็นคลิปนะครับชุดเต็มบนล่างนะครับแล้วก็ ชุด นะครับ ชุดคัดเน้นนะครับ แยกให้ดูนะครับทำให้ดู ผมทำให้ดู เพื่อเป็นแนวทางนะครับซึ่งต่อไปเลขราชก็จะเป็น แนวทางแบบนี้ทุกครั้งทุกคลิปนะครับผม นะครับ มานั่งพิจารณาดูนะครับผม ทุกท่านก็อยากได้ตัวเลขน้อยครับผมเลขราชเลยทำนะครับผม ตั้งแต่ตัวเลขมาก นะครับผมแล้วก็คัดสรรมาให้ดูว่า เลขทั้งหมดนี้นะครับผม ตัวใดควรจะมาน่าจะมาอย่างไงนะครับก็มาดูกันเลยครับผม ก่อนไปดูตัวเลขกันก็เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับ รวยรวยรวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เลขนาคราช ลาวพัฒนา4 พยนะครับผม67นะครับผม ตัวรูดนะครับของเลขนาคราช นะครับ เลขนาคราชวางไว้นะครับผม วางไว้789นะครับผม7 8 9นะครับ ตัวรูด7 8 9นะครับชุดเต็ม21ชุดนะครับ ชุดเต็ม บนล่างนะครับ21 ชุด นะครับผม เลขละทำให้ดู21ชุด12ชุด8ชุดนะครับผมนะครับ ในชุดเดียวกันนะครับแล้วคัดลงมานะครับผม นะครับผมก็จะมีตัวเลขนะครับ21ชุดก็จะมีตัวเลขดังนี้นะครับ1 2 4 5 7 8 9นะครับผม4 5 7 8 9 2 1 2นะครับผม1 2 1 4นะครับ เรียกราชคิดอยู่นานครับว่าจะทำ ดีไม่ดีนะครับ เพื่อประโยชน์นะครับผมนะครับ เพราะเป็นชุดเต็มนะครับอาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างหรือมาแค่บนแค่ล่างนะครับ เข้าลึกมากครับผมนะครับระยะเวลาทั้งหมด เกือบ2 ปีที่แรกราชทำมานี้ก็ดูแล้วก็น่าจะนะครับผม เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผม ก็มาดูครับว่าเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวค่อยไปดูในอนาคตนะครับผม17 18 19นะครับผม24 25 27 28 29 45 47 48 49 57 58 59 78 79 89นะครับ ตรงนี้คือชุด21ชุดเต็มนะครับบนล่างนะครับ ต่อไปนะครับผมชุดนะครับผม ชุด นะครับผม12ชุดเต็มนะครับ12ชุดนะครับผมคัดจากตรงนี้นะครับผม12ชุด12นะครับ ชุด บนล่างนะครับผม นะครับ บนล่าง นะครับผมก็จะเหลือนะครับผม นะครับผม17 18 19นะครับผม2 7 2 8 2 9 4 7 8 4 9 5 7 5 8 5 9นะครับ ผลนะครับ รอผลเดี๋ยวเลขราชจะเน้นให้ดูนะครับผมเหลือตัวใดยังไงนะครับ จาก12ชุดจะเหลือ8ชุดนะครับ จาก21ชุดจะเหลือ12ชุดนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ นะครับผม นะครับผมก็ จะไปที่นะครับไปที่ชุด21ชุดนี้ก่อนนะครับ 21ชุดนี้ก็นะครับ นะครับผม จาก21ชุดนี้ก็จะมาเหลือ12ชุดนี้ เลขราชจะมาตัดจากตรงนี้ให้นะครับผม นะครับ789นะครับผม789นะครับผม ชุดใหญ่12ชุดนะครับผม นะครับผม ใน21ชุดนี้นะเลขราชตัดลงมาให้เหลือ12ชุด ตรงนี้นำไปเป็นแนวทางครับได้ครับทวนที่เหลือถ้าเลขราชไม่ถูกใจตามเลขราชตัดนะครับ จาก12ชุดนี้นะครับผมจาก12ชุดนี้เหลือ จาก21ชุดนี้เหลือ12ชุดเลขราชยกมาตรงนี้ นะครับ เลขราชก็จะเน้น นะครับ จาก12ชุดนะครับบนล่างเหลือนะครับเหลือ8ชุด นะครับ เหลือ8ชุด นะครับ เลขนาคราชนะครับผมจะทำแบบนี้ให้ดูทุกครั้งนะครับต่อไปนะครับ ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่ก็จะมีตามนี้ ชุดกลางนะครับก็คือ12ชุด ส่วน8ชุดนะครับเลขราชเน้นไปที่ นะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับผม ทีนี้ จาก8ชุดนะครับ ก็จะเหลือชุดที่เลขราชชอบนะครับผม ชอบส่วนตัวนะครับ นะครับผม เลขราชยืนยันครับ ชอบไปที่19 29 18 28ครับ นะครับบนล่าง ทั้งหมดนี้นะครับผม21ชุดมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม นะครับ ผม บางทีเลขราชก็ คิดมากไปก็เสียโอกาสนะครับผม เข้าใจครับเข้าใจทุกท่าน นะครับว่าอยากได้ตัวเลขน้อยๆเลขราชก็ทำให้ดูนะครับ จากมากมากลางมาน้อยนะครับผม ถ้าชอบยังไงนะครับ ใน12ชุดนี้ เป็นชุดที่คัดมาแล้วนะครับ12ชุดนี้เป็นชุดที่คัดมาแล้ว นะครับผม แล้วก็มาเหลือตรงนี้ครับ นะครับ เหลือตรงจุดนี้ นะครับ นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นได้เลยนะครับผมนะครับ ผมเลขราชจะทำแบบนี้ให้ทุกครั้งนะครับต่อไป นะครับ สรุปนะครับ ผม ตัวเด่นก็นะครับ8กับ9นะครับ8กับ9นะครับ นะครับตัวเด่นก็ไปที่ 89 นะครับ โอกาสจะมาได้เหมือนกันนะครับทางฝั่งนี้นะครับผม นะครับ สรุปนะครับผมลูด นะครับผม 7 8 9 นะครับผม เจาะครับผม เจาะ 18 28 19 29 นะครับ ครับผมแคปหน้าจอไว้เลยครับ เน้นให้ 2 คู่นี้นะครับ 1929 นะครับ นำไปเทียบใส่ของ คลิปแรกนะครับผม ก็จะเป็นตัวเลขนะครับตัวเลขตรงนี้ นะครับผม ก็ไปชนกันที่ 2919 นะครับ คลิปแรก นะครับ ต่อไปจะใช้แนวทางนี้นะครับผมทำให้ดูแบบนี้นะครับ ผม ทุกคลิปนะครับของลาวพัฒนา ก็จะไปที่ 21 ชุดเต็มก่อนนะครับ แล้วก็มา 12 ชุด คัดนะครับผม แล้วก็มาชุดนะครับชุดเน้นนะครับ ภาษาทั่วไปเรียกแคนๆนะครับเข้าไม่เข้ายังไงก็ให้มาดูตรงที่ 12 ชุดนี้ เป็นแนวทางไว้แล้วก็ยึดไปที่ 21 ชุดเต็มนะครับผม ครับผมท้ายนี้นะครับผม เลขราชขออวยพรทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ